ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เพื่อนๆรู้กันแล้วหรือยังว่าที่ Central World เขามีจัดงาน Gundam Dock at Thailand ด้วยนะ สาวกGundamทั้งหลายต้องไม่พลาดกับตอนนี้นะครับ
Okay.
ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปก็ตามมากับพวกเราในตอนนี้สิ ไปชมบรรยากาศภายในงานพร้อมกันกับพวกเราที่เหล่าสาวกGundamต้องชอบกันแน่นอน ไม่ว่าจะโซนจัดแสดงGundamหรือจะโซนช้อปปิ้ง โห งานนี้ไม่มาไม่ได้แล้วใช่ปะล่ะ เพื่อนๆพร้อมกันแล้วหรือยังล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ตามมากันได้เลย
Rabbit Let's go!
ตอนที่ได้ข่าวว่าที่ Central World เขาจัดงาน Gundam Dock at Thailand ผมก็ตั้งตารอนับวันให้วันนี้มาถึงเร็วๆ เพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีจัดงานแบบนี้นี่นา พอถึงวันงานผมจึงต้องลากสองแม่ลูกให้มากันทันที มาถึงก็เห็นหุ่นGundam rx 78 ตัวสูงเกือบเท่าตึกสองชั้น ยืนอยู่อย่างเท่หน้างาน คู่กับหุ่นซาคุที่ยกมากันแบบเหมือนในอนิเมะเป๊ะ เห็นแล้วก็ทำให้สาวกอย่างผมตื่นเต้นไม่เบาเลยนะเนี่ย วันนี้เรามาถึง Central World กันประมาณ เก้าโมงครึ่ง ก็เห็นเหล่าบรรดาสาวกGundamมายืนอยู่เต็มหน้างานกันแล้ว แต่ก่อนที่จะเข้างานได้ต้องไปรับบัตรเข้างานก่อนนะ บัตรเข้างานฟรีไม่เสียตังค์ แถมถ้าสแกน คิว อาร์ Code ตอบแบบสอบถาม ก็จะได้พัดคนละอันด้วย รับบัตรเข้างานเสร็จก็ต้องมาต่อแถวรอกันต่อ เห็นเขาว่ารอบหนึ่งจะเข้าได้ประมาณ สามร้อย คน ในงานมีสินค้าแบบ Exclusive ด้วย ใครที่ชอบสะสม เห็นแล้วคงมือไม้สั่นอยากจะได้ใช่ปะล่ะ หลังจากที่ยืนตากแดดร้อนๆกันอยู่สักพักก็ได้เวลาเข้างานกันเสียที เข้ามาถึงโซนแรกก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของGundamตั้งแต่ยุคเริ่มแรก นี่เขาไล่เรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นให้เราได้ดูกันเลย ไม่น่าเชื่อว่ามีมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะเนี่ย พอเดินเข้ามาอีกหน่อยก็จะเป็นตู้โชว์Gundamที่มีแต่แบบเท่ๆทั้งนั้น แถมยังมีโมเดลและชิ้นส่วน ตั้งแต่รุ่นแรกที่ขนาดผมยังไม่เคยเห็น ไปจนถึงหุ่นโมเดลระดับท็อปที่หายากด้วยนะ หุ่นแต่ละตัวที่อยู่ในตู้นี่เท่ๆทั้งนั้น ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่บ้านผมก็มีเกือบแทบทุกซีรีส์เหมือนกัน rx 78 นี่ยกกันมาเกือบทุกเวอร์ชั่น ยูนิคอร์นกันดั้มตัวนี้อย่างเท่ มี rx 78 เวอร์ชั่นตัวจิ๋วด้วย น้องแทมเห็นแล้วยังบอกอยากได้เลย หุ่นกันดั้มไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ ก็มีเสน่ห์ดึงดูดใจให้เหล่าบรรดาสาวก อดใจที่จะซื้อไปสะสมกันไม่ได้เลย แต่วันนี้ผมก็แค่กะจะมาเดินชมบรรยากาศอย่างเดียวนะ ไม่ได้คิดจะซื้อกับเขาหรอก เพราะที่บ้านเต็มตู้หมดแล้ว ซื้อไปไม่รู้จะเอาไปยัดไว้ตรงไหน ขอเดินดูอย่างเดียวแล้วกันนะวันนี้ งั้นเราไปเดินดูบรรยากาศภายในงานกันต่อเลยดีกว่า ทางเดินตรงกลางก็จะเป็นตู้โชว์gundamที่เป็นผลงานของเหล่ายอดฝีมือ ขอบอกว่าฝีมือแต่ละคนนี่ทำออกมาได้อย่างดีทีเดียว นี่มันระดับปรมาจารย์ชัดๆเลยนะเนี่ย นกแก้วตัวนี้ถ้าคนไม่รู้จะสงสัยว่าเกี่ยวอะไรด้วย แต่จริงๆส่วนประกอบต่างๆทำมาจากชิ้นส่วนของGundamทั้งนั้น แต่ละตัวออกแบบมาอย่างสร้างสรรค์สุดๆ จนไม่รู้เลยว่าทำมาจากหุ่นGundamเห็นแล้วทึ่งกับผลงานของแต่ละคนจริงๆ หุ่นแต่ละตัวถูกบรรจงสร้างสรรค์ ตกแต่งลงสีออกมาได้อย่างสวยงาม ถ้าไม่มีฝีมือจริงๆ คงทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ ผมเคยลองทำออกมาแล้วเละทุกทีเลย ดูสิ มีแต่หุ่นสวยๆทั้งนั้น แบบว่าถ้าโชยุมาเห็นคงต้องร้องชอบใจแน่นอน ถ้าจะไปยังโซนซื้อของต้องเดินทะลุออกมาข้างนอกแล้วไปเข้าอีกทางหนึ่ง พอเข้ามาถึงก็เล่นเอาผมตกใจกับสินค้าGundamที่มีมาให้เลือกซื้อมากมาย ดูแต่ละคนสิ ถือกันคนละสี่ห้ากล่อง เต็มไม้เต็มมือกันหมดอย่างกับเขาแจกฟรีกันเลย ก็ในงานมีทั้งGundamซีรีส์เก่าและซีรีส์ใหม่ที่ยกมาเอาใจสาวกกันน่าดู แต่คงไม่ทำให้ผมหวั่นไหวได้หรอกครับ ก็ผมบอกแล้วว่าแค่มาเดินดูบรรยากาศเฉยๆ ตรงนี้มีGundamจิ๋วที่น้องแถมอยากได้ด้วย เสื้อพิมพ์ลายGundamก็มีขาย ตู้กาชาปองเขาก็ยกมา หรือใครไม่อยากเสี่ยงดวง จะซื้อแบบเป็นกล่องไปเลยก็ง่ายดี
Okay.
มองไปทางไหนก็มีแต่คนหิ้วกันเต็มไม้เต็มมือกันไปหมด อ้าว แล้วนี่สองคนแม่ลูกไปหยิบกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็บอกแล้วแค่มาเดินไม่ได้มาซื้อไง
พ่อนั่นแหละเดินหยิบเอาหยิบเอาเลย
Gundam Dock at Thailand งานนี้เขาจัดเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะ แถมยังจัดยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานู่นแน่ เหล่าสาวกGundamต้องไม่พลาดเลยนะงานนี้ งานเขาจัดให้เข้าชมวันละ สิบเอ็ด รอบ รอบละ หนึ่ง ชั่วโมง แบบไม่มีหยุดพักกันเลย แต่ใครจะมาขอบอกว่าให้เตรียมตังมากันเยอะๆนะ เพราะคุณต้องกระเป๋าฉีกแบบผมแน่ๆนี่ขนาดตอนแรกไม่คิดว่าจะมาซื้อเลยนะ แต่สุดท้ายต้องได้ควักกระเป๋ากันจนได้ ของในงานราคาถูกมากๆเลยนะขอบอก
Okay.
มาดูกันดีกว่าว่าผมได้อะไรติดมือกลับมาบ้านกันบ้าง กล่องแรก เอช จี หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ Gundam Aerial สี่ร้อยสี่สิบ บาท กล่องที่สอง กล่องนี้ถูกมากๆ หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ เอ็ม เอส เอ็ม ศูนย์เจ็ด เอส แซด ก๊อก สองร้อยสี่สิบ บาทเอง กล่องที่สาม เอช จี หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ Gundam ชูวาเซส หกร้อยสี่สิบห้า บาท กล่องที่สี่ เอช จี หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ บีกัวเพน ห้าร้อยสี่สิบห้า บาท มาต่อกันกล่องที่ห้า เอช จี หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ Gundam ฟาแล็ก หกร้อยสี่สิบห้า บาท กล่องที่หก อันนี้อยากได้มานานแล้ว หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ คิวเบอรี่ หกร้อยสิบบาท และกล่องสุดท้ายที่น้องแทมอยากได้ หนึ่งต่อหนึ่ง กันพาคุณ ดี เอ็กซ์ Set สามร้อยสี่สิบ บาท ต่อเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ น่ารักไหมล่ะ ก่อนจากกันก็ขอฝากกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
Okay.
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจกับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วมาคอยติดตามกันอีกล่ะ ว่าต่อไปพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก สำหรับตอนนี้ขอตัวไปต่อกันพาก่อนนะ หกกล่องนี่คงต้องใช้เวลาต่อเป็นปีแน่เลย แถมยังมีของเก่าที่ยังต่อไม่เสร็จอีกห้ากล่องด้วย ไม่รู้จะต่อเสร็จเมื่อไหร่กันนะ งั้นไว้มาเจอกันใหม่ตอนหน้าแล้วกัน สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
Okay.
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย